ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาไป ดาวแล้วนะคะ วันนี้มีดาวเดียวนะคะ ดาว วี ไอ พี นะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อ <laughs> ดาวของเรารอบที่ผ่านมาก็ได้อยู่ดีพี่น้อง เอาเบิ่งดูได้ยังไงนะเบิ่งแน่ เดี๋ยวหนูคิดนิดแป๊บนึงนะคะ ดูเองนะคะ ว่าได้ได้อย่างไรนะ ก็พอได้อยู่นะ สำหรับดาวนะคะ วันนี้มาแก้มือตัวรูดให้นะ ตรงรูดเผินโบมาเด้พี่น้อง เดี๋ยวนะ สามศูนย์เดี๋ยวนะคะ ห้า อ่ะโอเค มา นะครับผม อ่ะทุกคนคิดว่าได้อะไร ถ้าถ้าถ้าไม่ค่าใครไม่ซื้อตรงนี้ก็คือไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัววิ่งรูดเขาไม่มาไง มาห้านี่ แล้วก็นะคะ มาฟันศูนย์นะ ดาวปก มาอะไรคะ นี่นะ เห็นไหมตัวเด่นมาหมดเลย นะคะ ประมาณนี้แหละทุกคน ผิดถูกขออภัยนะคะ มาเมื่อนี้มาอีหยังเมื่อนี้มาเอาอย่างแน่พี่น้อง อะไรนะ โอเคได้ละ อ่ะ นี่จะเป็นแบบเนี้ยนะ ถ้าเราไม่ถ่ายเนี่ยมันจะไม่ไม่สว่างไม่แบบมันลึกละลายลายเอาดีประกาศผิด วันนี้มีดาวเดียวนะคะ ดาว วี ไอ พี นะ วิ่งรูดไปเลยนะคะ เมื่อวานได้อะไรอ่ะ ดาว วี ไอ พี อ่ะ เราจะเจาะ สี่สองศูนย์ ให้นะทุกคน ฟันสี่นะคะ ฟันสี่นะ เจาะอะไร สี่ก็ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะ สองหนึ่ง ค่ะ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด นะคะ แล้วก็เจาะศูนย์ให้นะคะ มีเก้าสองต้องมีหกสองนะทุกคน มีเก้าสองต้องมีหกสองนะ เก้าสองต้องมีหกสองนะคะ อืม แค่นี้ แค่นี้ก็เยอะนะ เดี๋ยววินให้เลยนะ วันนี้วินให้เลยไม่ต้องวินเอง อะไรนะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พิเศษพรุ่งนี้ได้อะไรบ้างนะ ดูพิเศษก่อนนะคะ พิเศษพรุ่งนี้ได้อะไร อ๋อ โอเค ได้ละ สามศูนย์เนาะ นะคะ หนูวินให้เลย <laughs> พรุ่งนี้เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ วันนี้ดาววัดใจมากๆอีกแล้วนะคะ ดาวของเราเราจะบอกว่าวัดใจตลอดนะทุกคนเราไม่ไม่ สามารถการันตีอะไรได้นะคะ ไม่รู้ว่าเพิ่นสิมาจังใดเนาะสำหรับดาวนะคะ นะจะเน้นให้นะคะ เน้นอะไรดี ถ้าตัวเด่นนะทุกคน หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะทุกคน หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ นั่นอะไรเอ่ย ฟันสี่ค่ะ สามตัวนี้หนูชอบ วินให้เลยค่ะ สี่สอง อืม นี่นะคะ เน้นนะคะ เน้นนะคะ เน้นเลยนะคะสำหรับ ดาวนะคะ ปากกาแดงๆคือเน้นนะทุกคน สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สองหนึ่ง สองห้า สองแปด อ่ะ แล้วก็เจาะศูนย์ให้อีกตัวหนึ่ง เก้าเราไม่เจาะนะคะ เยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาด่าเอานะคะ เดี๋ยวเขาว่าเอานะคะ ว่าเยอะเกินไป แค่นี้ก็พอแล้ว <sighs> คุณบอกง่วงนอนแล้วนะจ๊ะ อ่า นี่เลยนะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ประมาณนี้นะคะ สำหรับดาว วี ไอ พี นะทุกคน ดาววัดใจ ถ้าแบบมีดาวเดียวมัน มันก็กระไรกระไรอยู่เด้อ <laughs> ประมาณนี้นะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆเด้อ